โอเคมาต่อกันเลยนะครับผมไปกันต่อนะครับ โอเค part ที่สาม อุ้ยอืมขอบคุณนะครับ รู้ใจยังไงเนี่ย อ๋อต่อไปกระบน อือ อือ ไอ้นี่ด้วยอุ้ย อืม ฮะ ไม่พอเหรอแค่ขวานอันเดียวก็จะตายแล้วนะ ใช้ปืนนี้แหละอุ้ยเกือบโดน นี่ด้านล่างด้านล่าง อยากได้พักพวกอีกคนหนึ่งอ่ะ อย่า ไม่เว้ย จะเก็บก่อน อืมไม่ตายพวกที่มันใช้ลูกซองนี่มันถึกจริงๆ เฮ้ยตรงกลางนี่อะไรนะโอ้ยเออ กบจี้ปิ้วปิ้วปิ้ว แป๊บเดียวตายอืม เอ้ย นักเวทนี้เล่นคาถาอะไรเนี่ย อืมอืม อืมอืม ปั๊ม ปั๊ม อืมต้องอยู่ใกล้จริงๆอ่ะถึงเมื่อจะแรง ขบวนขบวน ชิบ ฮะ ซุปเปอร์อะไร เฟิร์น น่าซื้ออ่ะ แต่ก็ไม่อยากซื้ออ่ะมีปืนเทพแล้วอ่ะ โอเคช่างมัน มีปืนเทพผมซื้อ อะไรเนี่ยมีตัวเทพสองตัว วิว วิววิว จิ๊บปั๊ม ปั๊ม ไม่ตายชี่อือ ปั๊ม จับ วัด อ๋อ skill warp เพิ่งรู้เนี่ย อืมบวกแปดสิบ บวกเลือดเหรอ แรงขึ้น นี่แหละ อืมอร่อย สิบสิบเจ็ดบาทบาทจะได้บัม บัฟไม่เอาดีกว่าเก็บไว้ อืมตัวอะไรใหม่ อุ้ย minigun minigun อุ้ยอุ้ยนี่ยุคอะไรเนี่ยยุคอัศวินหรือยุคอะไรเนี่ยอุ้ยเถื่อน โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit ตาย ทำเวลาได้เท่าไหร่เนี่ยโฆษณา โอเคมาต่อกันเลย โอ้ สุดยอดไปเลยบวกบวกเออไอเนี่ย ไอเหมือนเงินน่ะเออ มาห้าร้อยสามสิบเอ็ดแล้วก็ได้สิ่งของมาเยอะอยู่สามสิบ ผมฆ่าไปสองร้อยสิบตัวโอ้โห นี่ใช่ไหมตัวที่เออนกคาราใช้ มาดาหนึ่งร้อยแปดสิบ เกาะสี่ นักเวนนี่มีห้า ไอ้นี่มันคือค่าค่าความเร็วกระโจมตีเหรอ นักเวทนี่คือไม่มี <laughs> นักเวทไม่มีอ่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเอาไว้ฮิว โหมานาสองร้อย ชื่อคือวิสานี่คือมานาเยอะสุดใช่ไหม อืม skill ไฟฟ้าผมยังไฟฟ้ายังงงเลย ก็สำหรับนี้สำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ